สวัสดีค่ะอิสานบ้านสาวเฉิมครับพี่น้อง มื้อนี้เนาะค่ะสาวเฉิมสิพาเข้าไปเบิ่งโพนเด้อค่ะโพนที่ว่าเฮาอั่นเคยเห็นประจำเนาะเธอเนาะ
แม่น
พามาเก็บเห็ดปวกเด้อค่ะไปพี่น้องไปเบิ่งโพนเนี่ยสาวเฉิมเที่ยวไปแล้วค่ะขาวอยู่ค่ะแต่ว่าจะเป็นเห็ดปวกหรือเห็ดไตเพื่อกันล่ะเนาะเธอเนาะ
มาครับไป
มาค่ะย่างมาเลยเด้อค่ะ
ไปครับ
นี่ล่ะมนไปนี่สิค่ะ
เอาสิได้แต่ละโพนเนาะพี่น้อง แม่นมาเถอะ
โอเค
ไปครับ มาครับพี่น้อง
เย่เย่เย่
นี่ครับ
สีอีหลี
นี่ครับโพนเนาะโพนบินพี่น้องโพนบิน
น้องคนบิน โอ้ย
พุ่นครับเตรียมไปเลย
โอ้ย
พุ่นนะครับพี่น้อง
หางนี่ออกก่อนหางนี่ออกก่อนเถอะ
พุ่นครับโอ้
มันจุ่มนี่มันจุ่มนี่
งามมีแต่งาม อืมอันซ้อนเนี่ยพุ่นนะเป็นคันเป็นคันเลย
มันจุ่มนี่พี่น้อง โอ้ยตายไกลๆพี่น้องมึงเนี่ย
พุ่นครับพี่น้อง
มึงก่อนมึงก่อนแล้วค่อยเก็บ
อืมพี่เนี่ย เป็นงูอยู่ครับ เห็นไหมครับ อืม พุ่นนะ ใหญ่ยาวขึ้นไปเทิงเลย ว่าไปพุ่นมาเถอะ
โอ้ยมันอีกอยู่
ไปครับ
โอ้ยทางมันมีป่ะเนาะ
ตั้งใจออกพร้อมกันนะพุ่นนะ
คนหลายๆเด้
โอ
อที่ทานลูก้ทานหลานเด้อ
พุ่นครับใหญ่ยาวมา
คนหลายๆเด้อพ่อเอ้ย
พุ่นครับใหญ่ขึ้นไปเทิงอีกพุ่นครับ
ทานลูกทานหลานเนาะ
พุ่นนะ
โอ้ย
โค้งมาพี่ครับ พุ่นใหญ่ยาวไปพุ่นครับพุ่นว่าไปพุ่นเลย ไปครับ
ก็ล้ามไป
นี่
อ๋อ
งามงามพี่น้อง
พี่ก้อนกำลังงาม อืม
ไปเคี่ยวเลยเนาะ
เคลียร์เลยโพ้นเป็นแปลนแต่ว่าพอได้กินยากหรอกค่ะขาสั่นๆ
ปวกไงจนขาสั่น
ใหญ่ขาสั่นขาตุลุ ขาตะหัก โอ้ย มือสั่นพี่น้อง
พุ่นเต็มไปเลย งามเลยเนาะ ไปเลาะตั้งไก่ครับมาสิได้นะครับ
มาได้โพ้นประจำอยู่ดิแต่ว่าเขาก็ไปมองประจำเขาหลายมอง
มาคอยจำครับแต่คนกันหลายครับ
บางคนกับบางคนกับพ่อฐานเพิ่น
นะครับ
ดอกตันๆพี่น้อง
อืมครับ นี่พี่น้อง
อืมเบิ่งมือ
งาม
พี่น้องมาเบิ่งมือนี่ อืม มาสิได้กินเถอะ ว้าย โอ้ย
พวกอยู่ในดินอีกเหรอคุณ
นั่นล่ะค่ะกินปุลุอยู่ถือ กินปุลุ
ไม่ขี้ดินอีกพุ่น
คันเห็นเห็นแหละก็แก๊กง่ายกับยัน ยันแต่คน ว่าคันคนมาเพิ่นกะ ขอนำในเด้อดอกนี้นะ
เขาก็บอกว่าเขายังทำธุระอยู่ให้ฟังเขามา สี่เหยียบ <laughs> โอ้นะพี่น้องงามอืม นี่ขี้ดินอีกด้วยเถอะ
ถึงค่อนข้างที่จะแก่นเนาะ
แกนเพื่อเกิดมาเลย
ว่าเพิ่นเกิดขึ้นเกิดขึ้นมาได้ว่ากันยังว่าเก่งแล้วเนี่ย
อืมนี่ว่า
อืม
งามครับ มันมีคนดอกคนบ่มาเพิ่นว่าเห็ดบ่ออกแล้ว
ว้าย
อืมงามพี่น้อง
โอ้ยโอ้ย
เต็มโพนไปเลยเนาะ
โอ้ยโอ้ยโอ้ย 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 อืม
นี่ขางามอยู่
ขางาม ว่าแม่นว่าขาบ่งามนี่
ขา
ขางามแต่ว่าพันเพิ่นขาสั่น นะ
อืม
บ่ถึงกับสั่นเด้ พี่น้องนี่อีกดอกหนึ่ง อื
อื
ม
มงาม
ดูค่ะ งามค่ะ
ครับ
เอ้ยได้อันที่ตั้งอยู่โพ้นอันปีที่เขาได้เธอจำได้ปะ
อืม
ที่เขาได้ยุคูนะ นั่นละเนี่ยพันเดียวกันค่ะแค่
นี่งามพี่น้อง
ขาซ้อนขาเพิ่นพูดนะ ไอ้ดอกสมบูรณ์ดอกสมบูรณ์เด้อพี่น้อง
งาม
ดูค่ะ ดอกสมบูรณ์งามเลย หากใหม่เพิ่นหลายเนาะเครือใหม่หลายเด้ กินยากนี่
อืมงามครับ
รากกับบานงาม
ใบแข็ง
แข็ง อืมแข็งดี นี่นี่ อืม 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 ว่าจะบังกล้องเธอต้องมาถ่ายทางจังสี่เนาะ
อืม
คำนั้นเนี่ยเปลี่ยนมุมให้
ครับ
นะคะ งามคักนี่ป่ะพี่น้อง ค่ะ
นี่นะเพิ่นจะเป็นโพนนี่สิแล้วครับ
มาเด้อค่ะ ผลใหญ่เด้อพี่น้อง
โพนใหญ่ๆครับโพน
ผลใหญ่
ไปครับกิมเอากิมเอาครับ นี่งาม
ผลใหญ่ขึ้นเต็มผล
ขามันออกอีกเลยเนาะอ้อมไปเลยเนาะแต่ตรงนี้มันเปลี่ยนได้ดีเนาะ
งาม เป็นโพโลอยู่พี่น้อง ปีใดปีนั่น เกือบเป็นประมาณสอง
เกือบมาเลยนะ พ้นในกับสิวที่พ้นทางไหน
ขันทันเพิ่นออก
เธอไปทางไหนก่อนนะ
แต่ว่าอันนี้เพิ่นขามแล้วเสือปะ
อืม
ผู้ใดกับวืบวืบวืบไปทางไหนเนาะ
อืมงามดี
งามคักแน่
เพิ่นก็ออกไปตามหากไม้เนาะ
เอ้ยลอยไปเนาะถือว่าปะเนาะ
หากไม้นี่เพิ่นไว้
อืม โอ้ย
นี่ขี้ตมขี้ดิน อืมงาม
อืม พี่น้องต้องมันงาม
ครับ อืม
คันมันมาเมื่อวานนี้ซุ้มนี่บ่เห็น
ไม่เห็น
แต่ว่าต้องมาก้านเอาเนาะแต่ว่าปะเนาะเห็น ซุ้มนี่สิสวยแต่ว่าซุ้มนั้นสิบ่เห็น
ครับงาม อืม
พี่น้องเกิดเป็น
งาม
เกิดเป็นหมู่เป็นเพลงมันบานมันบานนั่นแข็งปุ่นนะ
บานๆ อืม งามเลย มันขาสั่นแล้ว
พันขากัน
เอาไว้เพิ่นจ้ะเออ
มันเป็นพันเพิ่น มันพันนี่
นี่งาม
มือสั่นค่ะ ที่เอาที่มา
เข้าไปติ่งฟังนั่นเด้อ
อืม ย่านอยู่หั่นแหละ
อืมงาม แล้วมามาอย่าฝ่าเดี๋ยว
นี่ก็แก๊กก็แก๊กติ
โอ้เก็บส่วนหลายแล้วล่ะสุเพิ่นมาหยาบ
บ่ทันแล้วล่ะติ
อืม อืมแข็งดีดีเนาะ
ย่านแต่คนมาเป็นหยังมันเนาะคันเก็บเห็ดปวกหรือว่าบ่เนาะ
คนเพิ่นหยาบเด้
บ่แม่นเห็ดทั่วไปนี่นะ
บ่แม่นของเราปลูกไว้นี่แหละ
มัน บ่มันบ่แม่นว่าเห็ดอิหยังก็เห็ดทั่วไปคือเห็ดดินเห็ดนาแลมันจะออกเป็นกระจายแม่นบ่ค่ะแต่คันเห็ดชนิดนี้มันออกแล้วมันออกเป็นหมู่ แล้วซั่วสิเห็นจั่งซี้นะแหม
ก็สิเห็น
อืม
นี่ล่ะเห็ดหลงมันว่าน่ะ นี่นะเราก็ใส่ลง
อืม
ไป นี่งาม
อืม ไอ้รุ่นนี้หมดนี่
งาม งาม
อย่ากรีดอย่ากรีดอย่ากรีด
นี่ที่เบิดเนาะเฮ้ยเนาะ
เป็นสิหมดโพนนี่เอาเป็นทางจังไดเป็นทางจังไดเขาก็เอาจังซั่นล่ะคุณน่ะ
ทานนี่เนี่ยอีสันครับ
โอ้ พี่น้องมือสั่นเอ้ยเบิ่งค่ะ
งาม งาม ครับ ไปนี่มาพี่น้อง
ที่ซ่อมเมื่อกี้นั่นบ่เธอ
ฉันขึ้นไปซ่อมหัวคูบ่เดี๋ยวโค้งๆไปพี่ได้
อันนี้วะ
อืม
โหนี่บ่
พ้นนี่แหละเพิ่นทางเข้ามา เพิ่นทางขึ้นไปซ่อมเบิ่งเทิงเลย เพิ่นใหญ่แล้วมาออกพี่บ่หึ
บ่เพิ่นหลายเพิ่นบ่ค่อยใหญ่ดอกเห็ดชนิดนี้ อีหลีเด้ เธอเชื่อฉันบ่ เป็นเห็ดที่ว่าบ่ค่อยใหญ่นะ มักออกมุมใดก็ออกมุมนั้น
อืม
เธอไปเบิ่งกอไผ่แล้วไปไหน
ยังไปบ่ฮอด
อ้าวไม่มอดว่ะ
อือ หาเขาเลาะมานี่
ฉันว่าเธอเลาะลงสวนลุมน่ะ
บ่ฉันตัดเข้ามากลางพี่เด้
อ๋อ
ไอ้โค้งไปพี่เด้ โค้งขึ้นไปหารถพอดี
อืม อืม
อืมครับ โอ้ลุมนี่ก็งามพุ่น นี่งามพี่น้อง
มองไปไหนโอ้พี่
เฮียเป็นแปลน
พี่พี่พี่เข้าไปพี่ก็
อืมงามพุ่นน่ะ
เพิ่งเข้าไปพี่
นี่ครับ
ต้องเข้ามาพี่ก่อน ดี
ตาใส่ อืม
ดูค่ะพุ่นน่ะ
เป็นตาหน่อยเตรียมไว้ดินี่ครับอันนี้ตาเขาก็เป็นกระบุง
ตาเฮารุ่น หาผลกับบ่ติ
<laughs> มันบ่เตรียมว่า
เสียงน้ำนี่รอให้เฮาตกใจอยู่เรื่อย
เป็นสันนะครับอยู่ยากเพิ่นมื่นพร้อม
เพิ่นมื้อนี้เฮาอยู่เทิงโพนค่ะ
เพิ่นเป็นหัวปวกใหญ่ครับแต่เพิ่นเป็นพันธุ์น้อย
เห็ดปวกพันธุ์สั้นเนาะ คันดอกมันมุกเด้ค่ะเห็นบ่คันดอกมันมุกก็เป็นรุ่นนี้นี่ที่เฮาให้เบิ่ง นี่ เห็นบ่
นี่ดอกมันมุก
พันธุ์เดียวกันพุ่นน่ะค่ะมุกมุก
นี่
มันก็คนละทรงกับเห็ดปวกจิกอยู่ดอกค่ะพี่น้อง คนละทรงกันอยู่ เห็นบ่งามงามจน ออกซ้อนหลังเนี่ย อันนี้ออกซ้อนหลังมันบ่เด้งาม อืม อืม
อืม มันก็สองสามดอกจะแมงกินเนี่ยเพิ่นยังกินมาบ่ฮอด
เฮ้ย
นี่เห็นแต่ขา
โอ้ เนาะ มันกินพุ่นก้อนน่ะ
เพิ่นกินพุ่นก่อนเพิ่นยังบ่มา
หลามไปแน่แม่ข้างพ้นน่ะ
ครับ นี่หมานงามๆพุ่น
จุ่มหนึ่งค่ะ จุ่มหนึ่ง จุ่มหนึ่ง อืมจุ่มนี้ให้งาม โอ้ยถึงถึงก่อนมาเอ้ย อืม อืม โอ้ยกำลังสวยกำลังสวย อืม อืม อืม
งามคนครับ นี่
โอ้ย อืม เอ้ย เอ้ย อืมโอ้ย
สมบูรณ์ดีครับ
สะใจ โอ้ย
เขาก็เจิดออกมานี่จากคนมันอ่ะ
พี่น้องมันก็ได้ลายคือกันล่ะเนาะแบ่งกันอยู่แบ่งกันกินค่ะ
ยังกิน
โอ้ย
ม่วนละเขาไปถ่ายคลิปเจ้าไม่ได้ถ่ายเนาะ
อันเพิ่นไปอยู่แล้วมองเพิ่นหลายเนาะ
มันหลาย
มันบ่ได้ถ่ายคลิปเด้พี่น้องเห็นแล้วก็เพิ่นก็มาจิ้มเอามา
เนาะ
อันไปเบิ่งได้เด้อค่ะจากช่องบ้าวเบี้ยวนั่นเนาะเด้อเนาะ
อืม
แล้วเสริมกับในในดำพากันเข้าไปเบิ่งเลยอ้าวว่าซั่น กี่เมากี่เมาเว้ย
นี่
บ้าวเบี้ยวเราก็บ่กล้าเว้าดิคันแม่นเป็นสาวเสริมสาวก็ก็บ่กล้าเว้าดอกเพิ่นขอไปนั่นเนาะเถอะเนาะ
งานไปครับ
ไป
หมดแล้วครับเลาะไปครับ
เราอ้อมไปเบิ่งข้างผลนี่พี่น้องมาเบิ่งนำกันค่ะ
ไปครับเราจะมาครับอ้อมมันครับนี่นะครับก็สิไปได้แต่ละดอน
เพิ่นเจาะป้องมาเพิ่นก็
เพิ่นจ่ออ้อมมั้งวะ ไป
โอ้
ครับเห็ดนี่แหนมานี่ว่ามันเห็ดปวกครับ
ลงไปดูแล้วบ่เนี่ย
นี่นะครับ
มาค่ะ อันโพ้นทางนี้บ่เป็นเนาะหกค่ะ
มาเปลี่ยน ซองครับซอง
อืม ออกเนาะ
จะออกอยู่แล้วก็เลาะ
โพ้นเดียวก็ได้หลายเติบเลยค่ะมันไม่ได้หน่อยๆเด้อค่ะ
นี่งาม
โพ้นนี่ดูค่ะซุ้มดอกจุ่มอยู่ลุมเด้อค่ะอยู่มุมนี่แหละมั้งนี่ มันก็เป็นกุ้มเป็นกุ้มกันเนาะเถอะเนาะ
แม่นครับ
ไอ้ดอกจุ่มกับสวนกันจูมค่ะส่วนดอกบานกับสวนกันบาน โอ้ยอันนี้เขาได้จากดอกซีปะ
สี่งาม
นี่ ซีดอกค่ะพุ่นนะจะกุจะกะอยู่ค่ะงามเนาะค่ะพุ่นนะ
งาม อืม
อันนี้ดอกจูมมาให้พี่น้องเบิ่งนี่เถอะ นี่ดอกจูมมัน นี่ดอกจูม สุมนี่นี่ข้างในพี่ค่ะ แยกบานโอ้ยงามที
งาม
นี่ นี่ ดอกตูมอยู่นี่เด้อค่ะ เห็นปะ จุกุจิกิอยู่ค่ะ ค่ะสำหรับคลิปนี้เนาะค่ะจะเสริมกับพาพี่น้องมาหาไอ้ไอ้
เห็ด
เนี่ยก็เห็ดปวกน้ำกันคือเก่าค่ะมื้อนี้ก็เป็นมื้อลาแล้วเนาะค่ะ
ลาแล้ว
นอกจากนั้นก็เพิ่นสิเมิดแหละค่ะปีนี้เมิดคักเมิดแน่แล้วล่ะบัดนี้จะเสริมคิดว่าเนาะค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ฝากเป็นกำลังใจให้นะแม่เด้อค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเนาะค่ะเพื่อเป็นกำลังใจให้เสริมรักแรงหมูดำนะแม่เด้อค่ะ สวัสดีค่ะ
บ้าวสวัสดีครับ
เสริมฮักพี่น้องเด้อค่ะ